สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เราจะมาเล่นเกมทำลายเมืองกันนะครับ พอดีแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ อันนี้ เอ้ย นี่ ตายซะ ไปซะ อันแรกอาวุธอันแรกก็เป็นจรวด missile อันที่สองนะครับอันที่สอง ระเบิดซีโฟ ไม่ต้องสนใจเมื่อกี้นะครับและนี้ก็เหมือนเป็นแบบ ระเบิดที่ร่วงมาบนฟ้า นี้พลุมาเพื่อ อะไร จุดเลยเหรอ อ๋อ โอเค ต่อไปนะครับก็นิวเคลียร์อุ้ยเนาะ เพราะว่าเอานี่โอเค อะไรเนี่ยโฆษณา ต่อไปก็จรวดอะไรเนี่ย โอ้ยเต็มเต็มเลย นี่นะครับต่อไปอันนี้ลมกระแสลมพัด พายุทอร์นาโดมา แผ่นดินไหวก็มา อันนี้ก็มาเนี่ยภูเขาไฟก็มาเนี่ยกี่ลูกนะ โอ้โหเป็นปืนกลเลย โอ้โห ฝนพิษมา ฟ้าผ่าก็มา โอเค ต่อไปแบ็คโฮครับพี่น้อง โอ้ย นี่โอ้แรงน่าดูแรงน่าดูต่อไปก็อุกกาบาตตก อุกกาบาตตกโอ้โห แสงเลเซอร์ เนี่ยแสงเลเซอร์มาแล้ว เนี่ยแบบ นี้ต่อไป อายุ เออ อย่าไล่ บั๊กเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปก็อันนี้ โอ้ โอ้ เยอะมากอะไรอยู่ด้านล่าง
ฐานทัพเรือที่ใหญ่ที่สุดในคาโมนา
โอ้ยเนาะบักแค่นี้ โอเคนี้ ไปแล้ว สัตว์ประหลาดบ้างโอ้ย อุ๊ยอะไรอะโอ้ โอ้ อันนี้ไม่เอาไม่เอาเอาตามเราดับเนาะนี่ แบบ นอกทะเลเลย โอ้ยผมบราบิว นี่นะครับผมก็ โอ้ โอ้โห แล้วต่อไปก้อนนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก เอ้ยเอ้ยอะไร อย่าอย่าอย่า โอ้ย เอาต่อไปเลยตัวต่อไปเลยนี่ โอ้ ระเบิดเป็นว่าเล่น อันนี้ ระเบิดดีครับระเบิดระเบิดโอเค เดี๋ยวถ้าไม่มีเสียงก็ไปพากเสียงเอา ตูมไปเลย โอ้ไปเลยโอเคนะครับสัตว์ประหลาดก็มีแค่นี้ ต่อไปเอาฐานบินรบดีกว่า นี่ เครื่องบินนี้ล่ะอ๋อดูเหมือนว่าจะเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดนะ UFO มากันหมดอ่ะ UFO บังคับเองก็ตาม มาหมด นี่นี่นี่ UFO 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 นี่ลูกบอลลูนเลยนี่อะไรเนี่ยบังคับเองเหรอโอเคใช่บังคับเอง อันนี้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ภูเขาเริ่มใหญ่แล้วสิ โอ้ภูเขาภูเขาโอ้ เอาไปในน้ำเหรออ๋อเป็นน้ำนี้นี่เอง โอ้โห โอ้โห เฮ้ย ต่อไปก็สึนามิเว้นเข้ามาเลย โอ้ วันนี้เราได้รับภารกิจนะครับ มาทำลายสะพานโกลเด้นเกตนี้และโฆษณามันก็มาขัดขวางภารกิจผมเนาะ ตุ้ม โอ้โห โอ้ โหสะพานถล่มเลยครับทุกคนดู โอ้ ต่อไปนิวเคลียร์ลงเลย สัตว์ประหลาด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  สัตว์ประหลาดสัตว์ประหลาด อุกกาบาตก็มาอะไรมาหมดจ้า นี่แม่เหล็กก็มาจ้า แล้วก็นี้ก็มาจ้า นี่มานี้เครื่องบินรบมาเลยมาหมดมาหมดมาหมด ไม่สนลูกใครอ่ะมาหมดครับมาหมดเลย โอเค นี่เมืองนี้ก็ไม่เว้นเราจะทำลายทั้งประเทศ ตายซะเถอะพวกมนุษยชาติเอา ไม่ไหวแล้วลงนิวเคลียร์เลยแล้วกันไป ตูบสลายตายตัว <laughs> สลายหายตัว อันนี้ล่ะอันนี้เป็น ที่ผมอ้าวไม่ใช่เข้าเกมผิดเฉยเฮ้ยเข้าเกมผิดเข้า เลย เอาอะไรเนี่ย โอเคต่อไปนี้โอ้ ได้ภารกิจมาทำลายสถานบินสถานีอวกาศตรงนี้ ตูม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  แตก หมายถึงคนที่อยู่ในอวกาศนั่นแหละแตก ยานอวกาศไม่เป็นไร ไม่ไหวแล้วเอานิวเคลียร์สัตว์ประหลาดลงหมดมาเอาตัวไหนก็มาเลย ก็เชิญเลย อะไรก็มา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  มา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  มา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  โอ้โห เป็นกองทัพครับพี่น้อง เอ๊ะ เดี๋ยวผมปรับลมธรรมชาติดีกว่า โอ้ย มาฐานนี้ ให้หัวหน้าให้ระเบิดมาเลย ระเบิดสามปล่องเลย โอ้ สามปล่องเลยเหรอ โอเคนะครับ คลิปก็จบเพียงเท่านี้นะครับ มาทำลายเมืองแค่ไม่กี่เมือง แล้วก็ทำลายนี้ โอเค แค่นี้นะครับ บ๊ายบาย โอเค ผมขอโทษด้วยนะครับ ที่ตอนแรกอาจจะไม่ได้ยินเสียงผม
วันนี้ผมว่าทุกคน
นิดนึงนะครับ ก็ไม่ว่ากันเนาะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ บ๊ายบาย ไปแล้ว
FC